โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่ผม NackMache วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter Online นะครับ เป็นเกมที่ คนน่าจะไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะว่ายังไม่เข้าไทย และก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ เป็นเกมล่ามอนวันนี้อยู่กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งจะมาล่ามอนเตอร์กันนะ อยู่ในเซิร์ฟจีน ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูกันว่า เดี๋ยวค่อยให้ดูเป็นตัวอะไร เพราะว่าพูดไปก็ไม่รู้จักเลย ไป มึงกดอ่ะ มึงหัวตีอ่ะ
แป๊บ
ตัวนี้ชื่อ Estrellian นะฮะ หรือเป็นกิเลน เดี๋ยวกดเลยดิ ลืม ไป ลงจนกว่ากูจะได้ชุดมันอะเมื่อวานมันขุดชุดไม่ได้เอ้ย ขุดหนังไม่ได้ เป็นไรไม่รู้
มันบั๊กแล้วมั้ง
ไม่รู้มันไม่ได้บั๊กเว้ย มันกดแล้วมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรไม่รู้ ภาษาจีนกูอ่านไม่ออกอีก โอเค มันมีอาวุธให้เล่นหลายแบบมากในเกมนี้ แต่ว่าที่ผมใช้เป็นธนูนะ แล้วก็ที่ ไอ้การใช้เป็นดาบยาวนะ นี่ ดาบยาวก็ยาวชิบหายเลย โอเค ไป อยู่แมป6ใช่ไหม
แมปหกแมปหก
ไม่ลืมกินเนื้อ เพิ่มตามิน่าก่อน มาแล้ว ไหนวะ นู่น เต็มหน้ากูปาให้ เอาปาละ โอเค
มา
เนี่ยอาชีพธนูก็มี เอ้ย โดน โอ้ย ถ้ามันตีกูตอนนี้นะ โอเค ดีมันไม่ตี เดี๋ยว อาชีพธนูหน้าที่ก็แค่นี้นะ ยืนอยู่ไกลๆ อะไรวะเนี่ย ไม่โดน
ไม่โดนช็อต
เรียบร้อย โดนช็อต เฮ้ยแปลงร่างละ ร่างสอง เอาให้สามเลย เดี๋ยวแบบ <laughs> สองปุ๊บโดนตีทีเดียวสามเลย แม่งอย่างนี้ตลอดอ่ะ เอ้ยเอาอีกแล้วรำคาญแมลงอ่ะ โอ้ย สามแล้วเนี่ย มาแล้ว แม่งสองปุ๊บแป๊บเดียว ร่างสองเหมือนไม่ได้เหมือนมาโฆษณาเฉย ไอ้บ้า
รำคาญแมลงเหรอ
เฮ้ยเราตีไวเว้ยมันเด้งหลายรอบมาเนี่ย อาวุธมึงแรงมากเลยเด็กกันโอ้โหช็อตอะไรกูจังเลยเนี่ย
เออ
ยาอุ้ยเต็มหน้า ยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะ มันเด้งหลายรอบมากเลยตัดหางมันนี่ให้งั้นอะ
ทางอ่ะ
เอาหางดีกว่าเดี๋ยวมันตายก่อนไง น่าจะไหวอยู่อะ เล็งพยายามเล็งหางมัน
เฮ้ยอื้อหือ
โอ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วเหรอผมไม่ได้ไป
หากินยาอีก
ยิงยากว่ะหาง นั่นแหละเข้าตูดเอ้าไม่ได้ ยิงหัวยันหางไม่ได้
บอก
มาแล้วไม่โดนเกือบ โอ้ชิต กันมัน
นะ
<laughs> กินยาทีโดนตีทีนึง
อะไรวะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
ยากันละ
โอเค โอ้ เป็นไง <laughs> ยาหมดนี่ <laughs> ยาหมด
กิน กินยาก็โดนชนตลอดไอ้ยมึงไปแมปสี่ไม่เคยเห็น
แบบสาม
เออแมปสาม
แล้วปกติมันอยู่6 กับ 8นะไม่ไรโล่งดิ หมูป่าปะเนี่ยไม่ใช่ ไม่มีมอนมาก่อกวนดีละ ปกติเอ้ยมีไหมไม่มีมีแค่ไอ้แมลงของมัน ไม่โดนเว้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะ เสียวหลบไปก่อน โดนหางเต็มหางเลยดิ เต็มหางเลย นั่นแหละ หางมันชี้อ่ะยิงยาก
เออ ถูก
โอ้โหหน้าแหกโอ้ชิต ไม่กินยาเลยว่ะประหยัดประหยัด ไม่กินดีกว่าเดี๋ยวตาย มาแล้วเนี่ยถ้าโดนชนได้ตายนะ ชื่นใจชื่นใจ
กัดไป
ยิงหาง หลบชนเต็มหน้าเลย
โอ้ยอีเหี้ย
หาหางมัน
เฮ้ยโดนแมลง
เข้าใกล้กว่านี้ด้วย ยิงชาร์จยิงชาร์จเต็มเฮ้ยเดินไม่ได้ เอาได้ละตกใจหมดเลยดีนะไม่ตีกู เดี๋ยวกูเข้าใกล้กว่านี้
เฮ้ย
มันโดดแล้วไม่โดนเว้ยนั่นแหละกูอัดหางเลยตอนนี้เอ้ยไม่โดน หางโอ้ยแรงว่ะ แรงมันแรง กินยาก่อน ใจเย็นนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย ฟาดอีกแล้วไม่โดน เราหามาเนี่ยมันหันไปพอดีหน้าหันไปพอดีมันได้ยิงกะระยะยิงกะโอ้ชิต โอ้ยบ้าเอ้ย โดนไหม เต็มหาง มึงต้องเป็นคนตัดอะ
เออ หางมันสูงอ่ะ
แต่มึง หางมันสูง ตีให้โดนปลายๆมันอะไรเงี้ยพุ่งสองรอบ
เฮ้ย
มันมอนในเรื่องไงแหละ
ไม่ทัน
ลำบากไอ้เงี้ย ยิงดักหางดักหางโอเค โอเค เอาให้โดนหางรัวๆเฮ้ยเฮ้ยกระตุกว่ะวัดกระตุก ตกใจเลยเอ้ย แม่งเกือบกวาดมาโดนกู นั่นแหละ ถ้าโดนอีกทีกูตายเนี่ยกินยาก่อน เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร ใจเย็นนะ ยิงอัดตัวอย่างเงี้ยแหละยิงอัดตัว เต็มหน้ากูเลย ไปละ แบบหก ไม่มันไม่น่ามาแบบนี้นะจริง
ใช่ไหม
เฮ้ยกูหลุดเข้าแมป6มาละ พุ่งมาพุ่งมาสองรอบ โดนสองรอบ จำท่ามึงได้แล้ว จะขาดไหมจะขาดไหมจะขาดไหม
ขาด
แม่ง เฮ้ย มามองอะไรล่ะฮะมองอะไร จะขาดไหมเนี่ย โอ้ยยังจะโดนอีก ใช้กับดักล็อกก็ไม่ได้ไม่งั้นกู เอาดาบแดงตีหางไปเลยมึง แบบล็อกกับดักกับดาบแดงตีนั่นแหละ เอ้าตาย
อ้าว ตายก่อน
ตายเฉย เนี่ยมันตัดไม่ได้มันตายก่อน อ๋อ เรียบร้อย กูขุดได้ไหม
ลอง
กูกลัวขุดไม่ได้อีกอะ
ได้ไหม
ได้ โอ้ลุ้นแทบแตก <laughs> ลุ้นชิบหายเมื่อกี้ กลัวขุดแล้วไม่ได้ อ่ะหวังว่าตัวนี้จะทำชุดได้ หมดตัวนี้น่าจะทำชุดได้แล้วหวังว่า
เออ
นี่ stealth สวัสดีครับผมแบร์กริล นี่คือกิเลนไฟ นะครับเป็น สัตว์ป่าดุร้ายที่ ชอบความสันโดษไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่ว่าเรามากวนตีนมันนะมันก็เลยกลายร่างเป็นขั้น3แล้วก็รุมกระทืบเรา เรียบร้อย Quest clear เรืออัพป่ะวะ
กูอัพมั้ง
19 เมตรตัวอย่างใหญ่ ไหนดีอันนี้แล้วกัน โอ้ย ดูซิทำชุดได้หรือยัง ได้เขามาไม่น่าทำได้ไม่น่าทำได้ ดูสิ กูขาดหมวกกับกางเกง ลองทำกางเกงรองเท้าก่อน ได้ไหม รองเท้าได้ทำเลยแล้วกัน โอเคแล้วหมวกทำได้ยัง มีแค่6อัน ใช้ตั๋วดีไหมเนี่ยกัน
ใช้เลยก็ได้นะ
อย่านะใช้อะไรก็ได้นะจะได้ชุดทั้งชุดไปขี้เกียจแล่ขี้เกียจล่าอีกตัวแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปล่าตัวอื่นกัน นี่คือการคราฟชุดนะฮะเดี๋ยวจะใส่ชุดไอ้เจ้ากิเลนตัวนี้ทั้งชุดให้ดู เพราะว่าคราฟน่าจะคราฟได้แล้ว ได้เห็นความเท่ของชุดมัน ซึ่งเอาจริงก็ไม่ค่อยเท่ขนาดนั้น ชุดที่ผมใส่อยู่เป็นชุดของนกฟ้านะฮะแต่ว่า ตอนนี้ใส่ชุดกิเลนให้ดูเป็นงี้ โคตรอลังการโคตรแน่นชุด โอเค เมื่อกี้คือกิเลนไฟนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาล่าตัวไรเดี๋ยวค่อยติดตามดูกันนะตอนนี้ได้ชุดกิเลนไฟทั้งชุดทั้งคู่แหละเดี๋ยวไปล่าตัวอื่น กัน part หน้าเจอกันครับ นี่